ช่วงเวลาที่ปลอดภัย
อืม
เนาะเพราะว่าของของเราอ่ะมีเนื้อเยื่อเทียมด้วยมันก็จะไวต่ออะไรพวกนี้
อืม
นะครับ ประมาณนี้ให้ความรู้นะฮะก็เดี๋ยวให้ความรู้ต่อก็
เราคน
จริงๆของแสลงของเราอ่ะจะห้ามใช้คำว่าห้ามเลยครับว่าได้ว่าไม่ควรกินนะ เพราะว่ากินแล้วเราเห็นลูกค้าเจ็บแบบต้องมาฉีดยาสามวันติดกันเงี้ยสามวันนี่ขั้นต่ำนะ
อืม
แล้วบางคนต้องฉีดยาเจ็ดวันติดเพราะว่าลำบากเลยบางคนต้อง
อืม
นั่งรถเพื่อมาฉีดยาและยาตัวนี้มันก็จะเป็นยาเฉพาะที่จะฉีดทั่วไปไม่ได้ มันก็ต้องมีฉีดที่คลินิกบางคลินิกเวชกรรมบางที่เขาก็ไม่มียาตัวนี้เนาะ อ่าเราก็จะลำบากแล้วถ้าไปโรงพยาบาลเข็มละตั้งสามพันเนี่ย
อืม
แพงมากนะฮะอ่ะเรามาเข้าไลฟ์กันนะฮะวันนี้นะฮะเรามีน้องบีมใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่ค่ะ
มาจากไหนเอ่ย
ราชบุรีค่ะ
เอ้ยราชบุรีเลยนะคะโบกมือทักทายในตอตอแล้วก็ ในเฟซใน เอฟ บี นะฮะเราจะไม่ใช้ชื่อเต็มนะฮะ
ค่ะ
ของคุณลูกค้านะครับทำจมูกนะฮะไปเพียงเจ็ดวันเป็นเคสงานแก้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างหลังทำไปเจ็ดวัน
สวยมาก
ตอนนี้คือยิ้มไม่หุบเพราะว่าอะไร
จริง
ถอดถอดเฟือกออกมาแล้ว
ไม่ใช่เขายิ้มแล้วหมายถึงเราด้วย
ใช่นะสวยมากนะฮะ
ยิ้ม เขินน้อง
แล้วคือแบบว่าปลายคือดูพุ่งเนาะเดี๋ยวหนูน้องมองประมาณนี้เออ เออความเลิศความจึ้งนะของน้องอะมีรองไปสองชั้นด้วยนะบอกเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ปลายที่พุ่งหรือใครที่มีปัญหาปลายจมูกบางมากๆแนะนำตัวเนื้อเยื่อเทียมก็จะช่วยตอบโจทย์ได้เรามีโปรเนื้อเยื่อเทียมอยู่นะลองไปลองไปดูถามพี่แอดมินดูก่อนบางคนเขาแบบเหมาะไงบางคนก็ไม่เหมาะก็มี
อืม
บางคนจมูกปลายจมูกใหญ่อยู่แล้วเงี้ยก็ไม่ควรที่จะใส่เนื้อเยื่อเทียมเนาะอาจจะต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแต่พี่แอดมินเขาจะแนะนำอีกทีหนึ่งแต่แบบเบื้องต้นทรงจมูกของก่อนทำของน้องค่อนข้าง ก็ก็สวยนะแต่แบบปลายมันยังดูแบบไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ประมาณนี้แหละแอบมีปลายบางด้วยไหม
ปลายบางเลยแหละใบใส
ปลาย แอบไม่ใช่คำว่าปลายนะ
<laughs>
แอบ
แอบ
นะฮะอาจจะมีแบบปลายบางนิดนึงนะของของเคสของน้องอะทำกับคุณหมอดิชานะครับสำหรับมีที่มีคนถามนะนะพี่รู้ได้ไงเนี่ย
อืม
กระแสจิต ต้องมีคนถามแน่นอนนะฮะ <laughs> นะครับแล้วเป็นไงบ้างเจ็ดวันที่ผ่านมาบวมช้ำเยอะไหมคะ
ไม่เยอะนะคะจะจะช้ำประมาณสามวันแรก
อ๋อสามวันแรกแล้วก็ค่อยๆยุบเลย
ใช่ ใช่
กินมะพร้าวไปกี่ทลาย
อืมเยอะเลย
<laughs> เพราะอยู่ราชบุรีอะไรมีมี
<laughs> ใช่
เออ
มะพร้าวอยู่แล้วเนาะ
ใช่ เยอะ
จากตรงนี้ตรงนี้ลดไปนะแต่แต่
กินเยอะ แต่ไปไปเพิ่มที่พุงเพราะว่าน้ำตาลสูงนะฮะน้ำตาลเยอะ
หวาน
ใช่
เกินไปนิดนึงนะฮะก็กินได้นะจริงๆนะมะพร้าวช่วยลดบวมด้วยเป็นเป็นอะไรที่ดีมากหลายๆคนกินง่ายแล้วก็แบบว่า ยิ่งกินเยอะมันจะยิ่งดีเหมือนเรากินน้ำเปล่าผสมน้ำมะพร้าวหน่อยหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าถ้ากินมากไปก็ไม่ดีสำหรับถ้าใครเป็นโรคไตอะไรอย่างเงี้ยก็ก็งดก่อนนะอย่างเช่นแบบเสี่ยงที่จะเป็นไตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องงดนิดนึงนะครับแต่นี่นะฮะ
อืม อืมใช่
ประทับใจใช่ไหม
มากเลยค่ะ
เนาะ สัญญากับพี่แล้วว่าห้ามกินของแสลง
ไม่กินแล้วแน่นอนค่ะ
เออไม่กินแน่นอนเออพี่กงพี่แกล้ง
เปิดเปิดให้น้องดูหน้ากล้องหน่อยว่าสวย
เออสวยจริงสวยจริงเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะทุกคน สวยนี่มุมไกล มุมไกลยังสวยขนาดนี้เป็นไงเชื่อไหมคะว่าที่นี่ใช้รีวิวจริงไหมมโน
ใช่เชื่อค่ะดูตั้งนานแล้ว
เนาะว่าที่นี่เขารีวิวจริง
ที่แรกหนูจองที่อื่นนะ
จริงจังมากเอาจริงเหรอแถวไหนจอแถวไหน
ใช่แต่เปลี่ยนใจ หนูไม่แน่ใจอะแต่หนู ดูชื่อ
พระรามสอง
น่าจะใช่
อ่าแถวแถวพระรามสองแหละ feel แบบนั้น
ใช่
แบบปลายพุ่งๆใช่ไหมแต่ว่าปลายพุ่งมากก็ไม่ดีเอาแบบพอดีพอดีแบบนี้ดีกว่าเนาะอยู่แบบกับ
ใช่ อืม
กับใครต่อไป
ลูกค้าใช่อยู่แบบยาวๆนานๆนะสวยๆจึ้งๆแบบนี้นะฮะ
ดูก่อนทำไหม
อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนทำกันนะฮะอ่ะ สวยค่ะใช่สวยครับไม่เถียงเลย <laughs> ใครเถียงบ้างพี่ไม่เถียงแล้วคนหนึ่งนะฮะเรามาแบบรีวิวตั้งแต่ก่อนบ่ายเลยนะใครที่กินข้าวอยู่นะนี่เลยนะฮะเอาจมูกมาเสิร์ฟให้แล้วนะฮะสวยมากขนาดนี้ก่อนทำนะฮะ เห็นไหมสังเกตไหมปลายน้องตัดเนาะพอตัดเสร็จปุ๊บมันมีความบางอยู่ช่วงนี้นะฮะแล้วก็มันจะมีบางอยู่ช่วงตรงนี้ด้วยซึ่งพี่เห็นเลยว่าเนี่ยตอนนี้คุณหมอเติมพวกเนื้อเยื่อเทียมเนื้อเยื่อหลังหูไว้เพื่อให้ บายปลายไม่บางและดูยืดขึ้นนะฮะนี่เลยสวยประมาณนี้เอาออกได้เลยครับเออ แชม อ่ะเดี๋ยวมองพี่ตรงนี้นิดนึงอ่า เหมือนมองหนุ่ม <laughs> นี่อันนี้คือท่ามองหนุ่มนะ <laughs> นะฮะอ่าแซวนิดนึงนะฮะเจ็ดวันนะฮะย้ำนะครับว่าเจ็ดวันสวยขนาดนี้ โอ้
ใน เอฟ บี ก็บอกว่าสวยค่ะ
ในบีบอกใช่แล้วในตอตอล่ะในตอตอก็คงชมกันฉ่ำเลยเนาะประมาณนี้นะฮะคุณหมอนิชานะครับเคสนี้คือทำ หมอบอกว่าหมอบอกว่าทำก็ ก็ก็ก็ยากนิดนึงแต่ก็เป็นไงตอนทำหมอแบบหมอพูดว่าไงบ้าง
พูดดีมากให้กำลังใจ
พูดดีมากให้กำลังใจ
อดทนแหละ <laughs> อืม
<laughs> เนาะยาชาคือชิลเลยนะฮะ
ใช่ชิลเลย
โอเคก็อยากให้น้องฝากสำหรับคนที่อยากแก้แล้วแบบหนูเคยที่แบบตัดสินใจจะไปทำที่อื่นทำไมถึงเลือกทำที่ทรินิตี้อาร์บอกพี่
เนี่ยหนูจองเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะใช่
ต้องเลยไม่ต้องคิดเออ
ทุกอย่างหนูว่ามันปลอดภัย
เนาะเรามีประกันให้สามปีด้วย
รีวิวใช่ใช่ค่ะตรงนั้นด้วยหนูติดตรงนั้นด้วยว่ามี
อืม
รีวิวเยอะ
ใช
ทรงสว่ยหนูเชื่อ
เนาะรีวิวจริงด้วยเหมือนวันนี้ที่หนูได้มารีวิว
ใช่ ใช่หนูดูไลฟ์ตลอดเลยใน TikTok
อ่านะฮะเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวพี่จะแบบขอให้น้องพลอยแบบว่า
ใช่
ทักเข้าไปไลน์ใน TikTok คู่กันนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
<laughs> นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวให้น้องไปไปพักแล้วเพราะเดี๋ยวจะต้องแอบถ่ายรูปนิดนึงนะครับขอบพระคุณคุณบีมมากๆนะครับมาไกลจากราชบุรีนะใครอยู่แถวราชบุรีมาทำที่นี่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลยพระรามสองมาหน่อยนึงนะฮะเข้ามาเข้ามา
ใช่ ไม่ไกลเลย
อย่าไปแวะเลย
ไม่ไกลอย่าไปแวะอย่าไปแวะโอเคเจอกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
แต่พระรามสองคลินิกเยอะนะ
ใช่